สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา เดินชมรอบคันสระนะครับว่า มีต้นไม้อะไรที่เราปลูกไว้กินบ้างนะครับ ปลูกไว้บ้างนะครับ อันนี้เป็นต้นมะฮอกกานีแอฟริกานะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ทนแล้งดีมากนะครับ แนะนำเลยถ้าใครปลูกแบบ ไม่มีน้ำนะครับ ต้องอันนี้เลยครับมะฮอกกานีแอฟริกานะครับ ทนแล้งได้ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้น เขาเรียกอะไรนะ หลุมพอหรือว่าต้น มะค่าโมงนะครับ เพราะต้นมันใกล้เคียงกันนะครับ แต่น่าจะเป็นมะค่าโมงมากกว่า นะครับนี่น่าจะเป็นมะค่าโมงมากกว่า ต้นไม้ชนิดอื่นก็มีนะครับ อันนี้ก็คือ อะไรนะ มะค่าโมงเอ้ยขอโทษครับ เขาเรียกอะไรนะ ชะมวงชะมวงไว้เวลา ต้มนะครับ ต้มเนื้อต้มผักต้ม เห็ดต้มอะไรพวกนี้นะครับ คนโบราณเขานิยมใช้ ชะมวงนะครับ เพราะมันจะรสชาติมันจะพอดีและมันจะไม่เปรี้ยวนะครับ ต้นนี้คือ กฐินนรงค์นะครับ เข้ามางอกเองนะครับ ไม่รู้เข้ามางอกได้ยังไง นะครับ ก็ปล่อยเขาไว้ นะครับ ส่วนอันนี้ก็ จริงๆแล้วเนี่ยมัน คือต้น อะไรนะ ต้นอะไรเนี่ยตายแล้วเนี่ย มะขามป้อมนะครับ จริงๆมะขามป้อมมันทนแล้งเนี่ยทำไมต้นนี้มันตาย นะครับ คือปีที่ผ่านมาเนี่ยมันแล้งจัดนะครับ มันแล้งจัดก็เลยต้นไม้หลายต้นยืนต้นตายนะครับ นี่ครับมะขามป้อม นี่ครับ ก็ยังอยู่ได้ต้นนี้นะครับ บางต้นก็ยืนต้นตายนะครับ ก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมเขาถึงได้ตาย นะครับ ทั้งที่จริงๆแล้วมะขามป้อมจริงๆแล้วมันทนแล้งได้ดีมากนะครับ เนี่ย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นขี้เหล็กนะครับ เป็นต้นแรกๆที่ปลูกนะครับ ก็ได้กินเยอะเลยนะครับ ตอนนี้พอไม่ได้มาดูแลเขาเนี่ย ไม่ได้มาตัดยอดแต่งกิ่งเนี่ยเขาจะโตสูงเลยครับ สูงชะลูดเลยนะครับ ถ้าจะปลูกไว้กินเป็นผักก็ควรจะมาตัดแต่งกิ่งนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะต้นเขาชะลูดสูงนะครับ โดยรอบก็จะประมาณนี้นะครับ นั่นก็ต้น ขี้เหล็กเหมือนกันนะครับต้นโตแล้วมะม่วงนะครับ โดยรอบเราก็ปลูกไว้ประมาณนี้ มีบางชนิดที่ เราไม่ต้องปลูกเขาเลยนะครับ นั่นคือขนุน เรากินแล้วก็เอาเมล็ดก็ทิ้ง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 นี่ครับเขาก็งอก นะครับกำลังงามเลยนะครับ ต้นขนุน นะครับ อันนี้คือเอาเมล็ด มาทิ้งเอาไว้เขาก็งอก นะครับ เอาละครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มารับชมเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูว่ามีอะไรอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ